สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะ นี่ครับไอ้ที่เอาไปติดตั้งท้ายรถไถนั่นน่ะ ก็ได้ตำแหน่งได้อะไรหมดแล้วก็ถอดออกมาเชื่อมให้แน่นนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆของเครนนั่นก็ถอดออกแล้ว เดี๋ยวไปล้างทำสี อ๋อที่ดอกสุตราหมด อันนี้เวียดอกสุตราหมด นี่ครับ ตำแหน่ง เชื่อมเสร็จทำสีเรายกมา ยกมาติดตั้ง แกะออกมาแล้ว เอาแต่ตัวเนี้ย วางก่อน ไอ้พวก control มันก็ติดตั้งทีหลังเดี๋ยวไปดูว่าที่ถอดออก นี่ครับ อุ้ยอันนี้ตัวเก่าอันนี้มันมันที่มันขาด โอ้โห ทำไงถึงได้ขาดแบบนี้เนาะ ถอดมาเลยครับ นะครับ control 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 ตัวนี้ก็เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิก โอ้ถังใหญ่อยู่นะ ไปดูช่างเชื่อมเลย ช่างชาญ หรือเพลงเนี่ยจะเพลง โซเบิงเพลงละเบิดแต่ต้องจับฮี ว่ากินละ อ่ะเบิดต้องจับฮีโซเบิงไปจับบ้านแล้วก็ไปเลย สลแมงเพลงละบุญชั่วโมง เรื่อยเรื่อยนี่ เรื่อย
อืม อยู่บ้าน លេង
โยโยจะได้เลยหรือพ่นซีสัน หรือได้มือสัน
ដាក់សិនឲ្យប្រកបគេរៀបរយលើកឯងមិនพ้นទីធ្វើទីអានេះទីថ្មីអានោះធ្វើទីនេះក៏បាន เรียบร้อยอยู่นะวิ่งดำมัน
โอ้ที่เอาตัวใหม่เปลี่ยนมาแล้วนี่ ปั๊มปั๊ม อย่างไอ้เฮาปั๊มเลย เฮาอันนี้มันโตรเฮาอันนู้นมันโตรขี้จี้ละหุย
ครับแบบว่า
แล้วเดี๋ยวครับอ๋อ
ตาเพลาโบกี้นู่นแต่มีปัญหา เพลาโบกี้แม่เลยนะโบกี้รถไฟเลยนะเด้กันเด้งก็สกิปเนียบเสียงเขาเจง
เออนี่บุกไฟ เก็บไปจ้ะ แก นี่มาข้างนั่น
นี่รอยเชื่อมรอยเชื่อม อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับช่างใหม่ฝึกหัดช่างฝึกหัด
นี่เรารู้ตัวเอง เชื่อมมันเองจบนะ
มาตะชก
อะไรเกี่ยว
กี่โชคเวลานี่คือนี่เลย
เอ๊ะ ยังไงชบนะ
แล้วชบตัว ชบตัวนะ ชบสายจิ้วเลยเมสเซ่ยกเลิกหมดเลย ช่วยดงช่วยดาวก็เมียน
ทำไมก็เยอะเลยตั้งฟ้าพอเหรอ
เลิกหมดเลย
เอ๊ะ ก็เลยตั้งเอาสูง นั่นรวมเลยเรียบ
ไอ้น็อตที่ใส่น็อตเบอร์ยี่สิบสี่นี่นี่ โอ้เยอะเลยนี่ ข้างบนนี่สองสี่หกแปดแปดตัวข้างล่างก็ สองสี่หกแปดแปดตัวครับ อันนี้เป็นของติดรถมา
กิม
อันนี้เราทำใหม่
แก กิม
ใจนายแพ็ค ไปดูเหรอ อ๋อ เจาะรูเหรอ เจาะรู
เดี๋ยว ถึงหน่อย เป็นยิ้มได้เลยได้
อ๋อดูดูหาเชื่อมหน่อย
ยิ้ม ที่กลางด้วย ด้านมือ
ที่ทางในเออ
อิน เนี่ย
วันนี้มีชาดิดิ มีชายานข้างๆเลย
เอ๊ะ
เออ ไปกัน
น่าจะขายได้
เก็บได้เลยเห็นไหม เรียนให้เชื่อมทำโอ้เรียน
จำรี ว่ายังมีนมไม่บอก
นี่มันจะตกไม่ตกฝนเนี่ย
เขาไปเชื่อร้านนี้ไปเชื่อมเชื่อนะ ไอ้วันจันทร์แบบตัวเต้น จำนั้นจำนั้นได้ได้รับเสียเลย
ดีมาเจ๊จับนี้จับนี้ดิ อ่าเนียนใจเนียนใจดิกูเบบลาบเลย
ผมที่ไปเอง
เออใจงู
จับตลอด
มีได้กี่สอบสี่หิงเลยตรงนั้นได้สี่น่ะ จับให้เต็มสี่
อืออ่ะอังอ่ะ
เอาเก็บของเก็บของ เก็บของไหนแล้วจะแท็กแบกเหล็กไปไหนอีก
ไหนนี่บอก
พอพอไว้วางคืน วางคืนเขาจะเอาของมาถอนแล้วเนี่ย
ตัดตันอีกแล้ว
หืม
ตันอีกแล้วว่าถึงสามเมตร
เออเก็บเว้ย ช่างชาญเก็บแล้วอ่ะ
บนตรงกลับบ้านเลย
เออเดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวนี้แหละ นะครับ โอ้บอดี้ เลิกงานแล้วสี่โมงครึ่งอ่ะ สี่โมงครึ่งกว่าสี่โมงสี่สิบ
เรื่องมัน
เดี๋ยวฝนมันจะตกมาสาดนี่แหละครับ สาดเข้ามาเนี่ย
โอ้ยมองดูพวกมึงก็เต้นนะมันเลย
ชาญจะบอกเจ๊บู เดี๋ยวประตูได้บู โอ้โห โอ้ไว้สกายแล้วเอามาไว้ข้างในนี่ฝนตก สงสารมัน
รัดแกเลยอ่ะ
โอเค
วันนี้วันนี้
นี่อันนี้ก็เป็นขายันมันนะเป็นขายันนะไอ้เหล็กนี่ โอเคเนี่ยแกะเริ่มถอนแล้ว เดี๋ยวเชื่อมมันนี่เสร็จเดี๋ยวจะยกใส่เดี๋ยวจะยกไอ้ตัวคันเนี่ย ตัวฐานมาเนี่ยใส่กับรถไถครับ แล้วก็ยกตัวนี้ใส่ เราดู
นั่นแหละแต่ขึ้นคุณ
พอยกได้เสร็จยกไอ้นี่ลงคืน ยกไอ้นี่ลงทำสี ไอ้พวกนี้ติดรถไถก็ทำสีได้ครับ มาแล้วครับจอดตากแดดไม่ได้เอามาไว้ข้างในตรงเนี้ย โอ้เสียงตุ้งตะตุ้งตะตุ้งตะ เอามาเปลี่ยนเกียร์ใหม่ฮะ เครื่องนี่เยิ้มจนไม่รู้จะเยิ้มยังไงแล้ว น้ำมันเครื่องก็ เติมจนเกินขีดจำกัดฮะโอ้ โอ้แหมแอบแรงแอบแรง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับ